สวัสดีครับ พี่น้องประชาชน ผู้รักประชาธิปไตยที่เคารพ กระผม adisorn piengkes วันนี้ขออนุญาต เรียนกับท่านในวาระ ครบรอบ สิบ ปี ของเหตุการณ์เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบ ปีเร็ว เร็วมากครับ แป๊บเดียว สิบ ปี เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อยหก ห้าร้อยห้าสิบสาม พวกเรา มวลชนคนเสื้อแดงทุกสารทิศ ได้ มาร่วมชุมนุมกัน ที่กรุงเทพมหานคร ที่ถนนราชดำเนินและผ่านฟ้าและราชประสงค์ มีจุดประสงค์เพื่อต้องการ ให้ประเทศชาติได้มีการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข วิธีการอย่างใดที่ไม่ใช่วิธีการของประชาธิปไตย มวลชนคนเสื้อแดงจะต่อต้านทันที การที่พรรคประชาธิปัตย์โดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ไปจัดตั้ง รัฐบาลเสียงข้างน้อยในค่ายทหาร นำเอา พลพรรคเดิมของพรรคที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยไปร่วมรัฐบาล ทำให้พี่น้องประชาชน มีความ ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง อยากจะให้มีการยุบสภาและเลือกตั้งกันใหม่ กระผมคนหนึ่งครับที่เข้าร่วม ในเหตุการณ์ครั้งนี้ เดือนเมษายนผมกราบคารวะ ดวงวิญญาณของวีรชน คนที่ต่อสู้จนเสียสละชีวิต วันที่ สิบ เมษายน วันนี้ครับเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว มีการฆ่ากันตาย อยู่กลางกรุงเทพมหานคร มวลชนคนเสื้อแดงนปชต้องสละชีวิต ไม่รู้กี่ศพครับ พูดแล้วมัน มันอัดอั้นตันใจ จนในที่สุดเมษาพฤษภา ประชาชนคนเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตย ต้องเสียสละชีวิต ไปถึง เก้าสิบเก้า ชีวิตบาดเจ็บหลายพันคน โดยฆาตกรโดยอาชญากร อาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุด ที่มนุษย์ต่อมนุษย์เข็นฆ่ากัน ป่านนี้ยังจับใครไม่ได้ครับ บุคคลที่เข็นฆ่าพี่น้องประชาชน เห็นประชาชนเป็นศัตรู เห็นประชาชนที่คิดต่างทางการเมืองเป็นศัตรู ตอนนี้ยังลอยนวลอยู่ครับ บางคนยังโลดแล่น อยู่ใน อำนาจของรัฐเป็นตำแหน่งถึงสูงสุดของฝ่ายบริหารซะด้วยซ้ำไป กระผมจึงขอ ให้ท่านทั้งหลาย ส่งความปรารถนาดีมาหาพี่น้องประชาชนมวลคนมวลชนคนเสื้อแดงทุกคนครับ เรายังรักกัน เรายังรักกัน เป็นเสื้อแดงเป็นประชาธิปไตยแล้วไม่มีที่ลาออกนะครับ เราจะรักกันเราจะร่วมต่อสู้กัน ไปเพื่อให้ประเทศชาติบรรลุ ชัยชนะคือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอย่างไม่ท้อถอย สิบปีที่ผ่านมา เรา หลายคนทั้งแกนนำ มีคดีความกันมากมาย ติดคุกติดตารางเป็นเดิมพัน นั่นคือประกาศนียบัตรที่พี่น้องประชาชน และทุกคนของมวลชนคนเสื้อแดง ที่ได้รับมาโดยเราไม่มีการท้อถอยนะครับ จึงขอให้กำลังใจประชาธิปไตย พูดเฉยๆไม่ได้หรอกครับต้องได้มาจากการต่อสู้ ผมเองผ่านการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธมาก่อน ในสมัยหลังเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เห็นว่าการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ มันไม่ใช่วิถีทางที่แท้จริงของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของวิถีไทย จึงมาร่วมต่อสู้ในระบบรัฐสภา อยากให้รัฐสภาเคารพเสียงข้างน้อยเคารพเสียงข้างมาก ไม่ใช่ไป จับไม้จับมือกับอำนาจรัฐจับไม้จับมือกับคณะทหารมายึดอำนาจหรือปูทางเพื่อให้พรรคการเมืองพรรคการเมืองใดพรรคการหนึ่งรับใช้อำนาจทหารอำนาจรัฐปฏิกิริยาไปสู่อำนาจ ในการปกครองประเทศ เราต่อสู้กันมาอย่างนี้นะครับ ผู้นำหลายคน บาดเจ็บผู้นำหลายคนติดคุกติดตาราง เดี๋ยวนี้เราอายุมากขึ้นประสบการณ์เรามีมากขึ้นแต่ประชาธิปไตยบ้านเรากลับถอยหลังมากกว่าที่ปีห้าสามกำหนดไว้ซะอีก ปีนี้ปีหกสามถอยหลังเข้าไปอีกครับถอยหลังเข้าไปอีก จึงส่งความปรารถนาดี มายังพี่น้องคนเสื้อแดงทุกคนคนที่รักประชาธิปไตยทุกคนครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ผ่านผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยความเข้มแข็งด้วยการมีสติในการต่อสู้ ต้องมีสติไตร่ตรองในการที่จะต่อสู้กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมต่อไป ตราบใดที่กระบวนการตุลาการ ไม่ใช่ตุลาการเป็นตุลาการพิวัตรตัดสิน ไม่เหมือนตราชูเอียงไปเอียงมาก็จะไม่เกิดความ สามัคคี ของชนในชาติ จึงขอพูดมายังพี่น้องประชาชน ผมยังรักพวกท่านครับ ยังร่วมต่อสู้กับพวกท่าน ไม่หนีไปไหนนะครับ ยังสู้ ยังสู้ต่อไปเผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ